สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หนุ่มบุกพิสูจน์ความจริง ถ่ายรูปกับสะพานพระราม 8 หนุ่มกอดกระติกลงเรือถ่ายรูปพิสูจน์ไฟสะพานดับจริงหรือแก้รูป จากกรณีแตงโมนิดา พัชรวีรพงษ์ดารานักแสดงชื่อดังหายจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระราม 7 ท่าเรือพิบูลสงคราม เขตจังหวัดนนทบุรี ระหว่างล่องเรือกับเพื่อนๆโดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัย รวมถึงนักประดาน้ำระดมลงพื้นที่ค้นหานักแสดงสาว ตั้งแต่ช่วงกลางดึกคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ จนต่อมามีรายงานว่าพบดาราสาวแตงโมนิดาแล้ว ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวและแฟนๆ ล่าสุดหนึ่งในประเด็นที่ประชาชนสงสัย เรื่องเวลาในมือถือของกลุ่มเพื่อนแตงโมที่อยู่บนเรือ ซึ่งได้นำไปเปิดในรายการโหนกระแสซึ่งมีข้อสงสัยว่า เวลาในมือถือมีการปรับแต่งหรือไม่ โดยพบว่ามีภาพของกติกแสดงเวลา 22:06 น.และเวลา 22:13 น.ด้านหลังเป็นสะพานพระราม 8 ที่ยังมีไฟติดอยู่ แต่พบว่าตามปกติไฟจะถูกปิดในเวลา 21 นาฬิกา จากการตรวจสอบกับกทม.พบว่าไฟฟ้าส่องสว่างบนถนนสะพานพระราม 8 จะเปิดปิดอัตโนมัติตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาของวันถัดไป ส่วนแสงไฟสีเหลืองหรือทองที่ส่องสายเคเบิลจะใช้เจ้าหน้าที่ควบคุมในการเปิดปิด โดยจะเปิดเวลา 18 นาฬิกาและปิดหลังจากเวลา 21 นาฬิกา แต่บางวันจะขึ้นอยู่กับอากาศอาจจะมีการปิดช้าลงบ้างแค่เล็กน้อย แต่เนื่องจากไฟสะพานเป็นการเปิดปิดด้วยเจ้าหน้าที่ไม่ใช่ระบบอัตโนมัติทำให้อาจจะไม่ตรงเวลาเดิมในทุกวัน ซึ่งในคืนเดือนมืดอาจจะปิดช้า หรือหากยังมีเรืออยู่ก็จะปิดช้าไปบ้าง แต่ไม่ได้มีการบันทึกเวลาไว้ หากอยากทราบเวลาที่ชัดเจนต้องตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดอีกครั้ง ยกเว้นมีงานที่มีหน่วยงานต่างๆขอให้เปิดเช่น เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ช่วงกลางคืนมีการจัดกิจกรรมวิ่งการกุศล ผู้จัดมีหนังสือขอให้เปิดตั้งแต่เวลา 0 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาของเช้าวันที่ 27 กุมภาพันธ์เท่านั้น ล่าสุดหนุ่มกรรชัยเผยในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์มีผู้สื่อข่าวไปสอบถามเจ้าหน้าที่ยืนยันมีการเปิดไฟสปอตไลท์ยิงครึ่งเสาและไฟดวงบนเปิดอยู่ แต่ไฟสลิงปิดแล้ว ทั้งนี้ด้านหนุ่มกรรชัยยังได้โทรไปสอบถามเรื่องนี้กับกติก โดยกติกก็บอกด้วยว่า เพื่อนถามเจ้าหน้าที่โยธาหรืออะไรไม่รู้เขาบอกว่าทดลองติดไฟแล้วก็เปิดไว้ทั้งคืน ปิดไฟตอนเช้า เมื่อถามว่ามีคนบอกกติกไปแก้เวลาในรูปกติกยืนยันว่าไม่ได้แก้ หนูแก้ไม่เป็น ถ้าแก้พวกนี้เป็นหนูปิด account ตัวเองเป็น private ไปนานแล้ว เมื่อถามว่าวันนั้นไฟสลิงมันติดไหมกติกบอกว่าไม่ได้มองเลย เห็นว่าเป็นเหลืองๆสวย แต่ไฟข้างบนติด ไฟโคมข้างบนติดไม่รู้ว่าปกติติดไหมใช้ night mode ถ่าย iPhone มัน auto เลย ขณะนั้นเสียงลูกสาวมาบอกว่าหนูอยากกินเบอร์เกอร์คิงกติกบอกว่าเดี๋ยวสั่งให้ลูก ก่อนจะเผยยืนยันประเด็นคนสงสัยเรื่องไฟสะพานพระราม 8ว่า เห็นว่าสวยเลยจอดถ่ายดูด้วยตากับกล้องถ่ายก็คงคนละ feel อันนี้กล้ายืนยันว่าไม่ได้มีการแก้ไขแก้ทำไมแก้เพื่ออะไร โดยหนุ่มกรรชัยอธิบายว่า รูปถ่ายในโหมด iPhone สลิงไฟปิดจริงๆแต่มีคนข้างล่างที่มีไฟส่องขึ้นไป ด้วยความเป็นธรรมลองไปถ่ายกันดูเรื่องนี้พิสูจน์กันได้ เมื่อกี้ได้ยินเสียงลูกกระติกไม่ได้ไปเรียนไปเรียนไม่ได้เมื่อวานยิ่งกว่านี้ผมโทรไปหากระติกร้องร้องลูกบอกแม่อย่าร้อง ก็ต้องแยกประเด็นของเด็กกับแม่ ล่าสุดวันที่ 3 มีนาคม 65 ทีมข่าวลงพื้นที่ทดสอบถ่ายรูปโหมดกลางคืนใกล้สะพานพระราม 8 แบบตอนเปิดปิด พบว่าแสงสว่างของสายสลิงพระราม 8 เห็นเส้นชัดทุกเส้นแต่ตอนปิดไฟเห็นแค่แสงไฟตรงเสาและหัวสะพานเปิดไนท์โหมดเห็นคนชัดแต่เส้นสลิงเห็นใกล้จุดกำเนิดแสง ทีมข่าวได้รับความอนุเคราะห์จากอู่จอดเรือ SBN Boat Club สนามบินน้ำที่ให้ทีมข่าวทำการทดสอบล่องเรือไปยังบริเวณสะพานพระราม 8 โดยทีมข่าวได้มีการถ่ายภาพหน้าเรือ ช่วงเวลาในขณะที่ไฟบริเวณสะพานยังปิดอยู่ด้วยการใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปด้วย iPhone 13 ช่วงเวลาประมาณ 20:53 น.ในขณะที่ไฟบนสะพานพระราม 8 ยังคงเปิดอยู่เห็นแสงสว่างของสลิงชัดทุกเส้น จากนั้นถ่ายช่วงเวลา 21:07 น.หลังไฟสะพานพระราม 8 ปิดแล้วได้มีการใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายด้วยการเปิดโหมดกลางคืนผลปรากฏว่าเห็นแบบชัด แต่บริเวณเส้นสลิงสะพานพระราม 8 จะเห็นแสงสว่างแค่บริเวณจุดกำเนิดแสงบริเวณต้นเสาสะพานและแสงสว่างบริเวณยอดสะพาน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamnews.com ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ